การระบาดของพะยาธิในโลกและในสปปลาวข้าพเจ้าขออนุญ,ญาตรายงานสภาพการระบาดของพะยาธิโควิด -19 ในโลกและในสปปลาวมาฮอดปัจจุบันฮอดหกโมงเร้าของวันที่เส้าสอง,สองนี้นอซึ่งว่ามีการรายงานของผู้ติดเชื้อทั้งหมดแม่นว่าหลายกรห้อยหกสิบหกล้านคนซึ่งมีการเพิ่มใม่ขึ้นหลายกรหกแสนเจ็ดพันสี่ห้อยสีส่คน และการเสียชีวิตสะสมแม่นหลายกว่ามล้านสี่แสนหสบหกพันคนในนั้นมีเพิ่มขึ้นใหม่สิบสองันสองร้คนสำหรับการปินปัวหายดีนั้นแม่นหลายกวอนห่งห้อยสี่เจ็ดล้านคนซึ่งปินปัวหายดีใหม่เพิ่มขึ้นแม่นเจ็ดแสี่สพสิบห้าคน สำหรับประเทศที่มีการระบาดละกายังมีการระบาดนาะและมีการเสียชีวิตแในการติดเสื้อหลายอยู่ก็ยังเป็นสหรัฐอเมริกาเลี้ยงลงมาเป็นประเทศอินเดียบราซิลฝรั่งเศสและตามลำดับสําหรับในสอบปลาวเฮาในวันที่เซาวเอ็ดพูดสภาพวาขาได้เก็บตัวอย่างมากวดวิเคราะห์ทั้งหมดเป็นหนึ่งพัน 3 7 7ตัวอย่างพบผู้ติดเสื้อทั้งหมดแมน19คนเนาะในนั้นมีนครหลวง9คนสวรรค์เขต2องจำปาะสักเจ็ดและอุดมไซนึงมหอดปัจจุบันเนาะจำนวนผู้ติดเสื้อสะสมทั้งหมดในขอบเขตท,ทั่วประเทศแมนมี1,782คนเแม่นเสียชีวิตกันมันยังมีเสียชีวิตกันยัง2องคนตาเกา่าเนาะบรไมีการเสียชีวิตเพิ่ม สำหรับการปินปัวหายดีแมนหนึ่งพนเส้าหาคนและยังสืบต่อการปินปัวแมน7จ5ดห้าสิาคนสำหรับกรณีติดเสื้อใหม่นในวันที่สินี้นอแมนพวกเขาจะได้ให้รายละเอียดดังนี้คนเจ็บติดเสื้อใหม่จากนครหลวงเกคนนั้นแมนว่าในกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดเนาะกับผู้ติดเสื้อเขา้าในในุสศน สำหรับแข่งจำปสักเกตค้นและแข่งสวรรณเขตสองคนนั้นแมนมาแห่งงานอันนั้นเมนกดพบจากแห่งงานที่น้ำที่เขากับคืนมาประเทศและเขามาประสบปองเฮา,เาตามระเบียบกฎหมายเนาะสำหรับอีกหนึ่งกรณีมันอยู่แข่งอุดมไซนั้นแมนว่าติดเสื้อใหม่โดยที่ว่าผูกเกี่ยว,ว่าได้เดินทางไปไซแต่ว่าตอนนี้พวกเขากําลังเก็บกับรายละเอียดลงการสืบสวนอยู่ถ้าว่าเป็นได้จจะได้รายงานตามภายหลัง จจุบันนี้เนาะมีผูดติดมีผูตดผติดตามเราในการเปน,นนี้ปินปัวในทั่วประเทศนั้นมันแนวยังอยู่เจ็ดเนาะเจ็ดเจ็ดร้อยหาสิบหาคนนั้นนะครับการปินปัวแล้วหายดีแล้วหนึ่งพันเสหาคนเนาะซึ่งว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นสองร้อยเสาห,หาคนเนาะที่เราปินปัวหายดีเนี่ยพวกแต่ว่าจำนวนพวกดังกล่าวนั้นจะต้องได้กลับคืนเมือ่อ จำกัดบริเวณตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ถือก,กำหนดให้เนาะในกรณีผ,ผู้มีเงินไขแต่ผู้มีเงินไขที่สามารถาจำกัดบริเวณตัวเองได้ดีตามระเบียบลกักการนั้นแม้จะให้ไปจำกัดจำกัดอยู่เงือนจนครบตามกำหนดาตามแพทย์การกำหนดของแพทย์แนนำ้ำไหอยางเข็งขัดแยกตวนออกจากครอบครัวเนาะบ่ใไ้ของอบ่ใไซสิ่งของห่วมกันเนาะ และนอกจากนั้นก็มอบให้อำนาจการปกครองเจ้าเมืองเจ้าอ่านเมืองบ้านเนาะและเจ้าหน้าที่ที่ลงห้ลงไปติดตามกวดการสุขภาพาเสน้น่าแทรกวัด,วดอ,อุณหภูมิสอบถามอาการและถ้าพบเห็นมีอาการเป็นไข้และไอาจามเราจะต้องได้เหิบไปพบแพทย์ตามสถานที่ที่ผู้อ่านไกลบ้านทานทานหันเนาะทางมดแมนเพื่อความมั่นใจให้แกสังคม เนาะว่าคนเจ็บที่ออกไปหองออกจากห้องหอนั่นแมนได้ปฏิบัติต,ตามคําแนะนาของแพทย์อย่างเค็งขัดเนาะจนครบตามกําหนดที่าตามกําหนดที่เพิ่นได้บอกหันเนาะสำหรับเรียงงานจํากัดการบริเวณเที่ทางคณะสะพกิตได้วางออกหันเนาะในขอบเขตท,ทั่วประเทศนยังมีศูนย์ที่ยังใส่บริการอยู่440ศูนย์ซึ่งมีผู้เข้าจำกัดบริเวณ ลายกร3 1ห้อย73คนทุกคนแมน่าได้เก็บตัวอย่างมากวดซอกหาเสื้อพญาติโควิดเนาะสำหรับการเดินทางเข้ามาสอบประปลาวตามที่ได้รับอนุญาตจ,จากคณะสภพกิจในขอบเ,เขตทั่วประนั้นแมนมีอยู่2 7 6 1คนนะทุกคนแมนได้ผ่านการแทกอุณหภูมิเราเพื่อพบแต่ว่่มีผู้อาการเป็นไข้และก็ ได้เก็บตัวอย่างกวดหาเสือ้อโควิดทั้งหมดเนาะอันดับต่อไปค่ะพระเจ้าของเฮนเซิร์นท่านดรอกเตอร์พร,ระดิษฐ์สั่งสัญญาลาดหัวหน้าสูตรวิเคราะห์ละระบาดวิทยาจะได้มารายงานเกี่ยวกับสภาพการติดเสื้อพยาธิาโควิดประจําวันของเฮนเซิร์นท่านหมอสวัสดีสดพ่อแม่พี่นอ้องอุ้ส้มเทียทางบานเนะาะครับพระเจ้าขอรายงานสภาพปูติดเสื้อใหม่ เฉพาะโดยเฉพาะแมนยูนครลงเวียงจันนี้ซึ่งว่าพวงเฮนวาผู้ที่เสื่อมนี้มีเก่าคนนั้นซึ่งว่าเฮาสีเห็นวาอยู่ในเก่าคนนี่เป็นเจ็ดคนมนอยู่ในกลุ่มผู้ที่เสื่ออยู่บาดหน้าสังไภเนาะซึ่งว่ามีการพบพันกับสองคนที่ยังยืนกันที่เสื่อในวันที่เร้าและวันที่เช้าเอ็ดผสภาปีสองพันเช้าเอ็ดนั้นสันนัมบานดังกล่าวนี่ยังอยู่ในจุ่มเดียวกับกลุ่มคนที ติดเสือ่อล้วก็ได้ไปทรงไปเป็นป่วแล้วแต่ว่าเห็นว่าในเจ็ดคนดังกล่าวเนี่ยมันเป็นขอบครัวเดียวกันเราก็เป็นยังเป็นพี่นอ้องเดียวกันติดติดต่อใส่กันอยู่เนาะและอีกสองคนมันจกบานอามอนแล้วก็บ้านถัดล้วงเหนือเนาะซึ่งว่าผู้เกี่ยวก็บอกว่าผู้เกี่ยวบดมีประวัติไปสัมผัสกับผู้ติดเสือ่อ เนาะแต่ว่าภูเกี่ยวก็มีการพบพันกันนั่นแหละเนาะแต่ว่ามีการตีเสือเกิดขึ้นทีมงานยังได้เอาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เนาะสำหรับประวัติการเดินทางของกลุ่มติดเสือนี่เขาสะเห็นว่าไปหลายบอลเนาะเป็นต้นแมนในวันที่13บสามหาวันที่18บดเดินหานี่มันได้ไปอยู่แมนผูเกยตแมนเฮดเวียกอยู่ ธนาคารเอซิลิดาเนาะแล้วก็ผู้ติดเสื้อก็ได้ไปศูนย์การเงินจุลภาคเนาะสาขาว้านนนท์ขอหันเนาะในวันที่17ฮาร์มันที่เส้าเดือนหา2พันเอ็ดเนาะแล้วนอกจากนั้นเราก็มีเคพลาซาเนาะวันที่16 59, หาวันที่19ฮันแล้วก็ตลาดนนท์อนขอวันที่หนึ่งฮาวันที่เส้าเดือนหา ตลาดหัวขัววันที่หนึ่งครวันที่สิบเก้าเดือนหาตลาดดงจองวันที่ศ้าเดือนหาตลาดพุ่นตองสวัสดวันที่สิบเดือนหาสองวันส่สเอ็ดเนาะแล้วก็หานขายยาอยู่บ้านไฮคัมวันที่สิบสองเดือนหาแล้วก็หานขายเครื่องยนตอยู่บ้านสมสงา 15, สงสวันที่สิบห้าวันที่ศ้าเดือนหาสองวันสี่สเอ็ดเนาะหานขายเครื่องยนตอยู่เขตบ้านหน้าสังไาวันที่หนึ่งคาวันที่ศ้าซึ่งเป็น บอลทีผูติดเสือส่วนใหญ่ไปมักไปกินเขาน้ากันนั่นแหละเนาะซึมแซวกันสังสรรค์กันเนาะแล้วก็ตลาดไอซินอยู่บ้านนาสังไพรเนาะซึ่งว่าปัจจุบันอยู่บ้านนาสังไพรมันผุดมีผูดติดเสือเสือน้ากันอยู่หันมันเก่าคนแล้วปัจจุบันมันทิมงานของพวกเฮาละแมันสืบต่อเก็บตัวอย่างอยู่บ้านลังกาวเนาะเขาเห็นว่าอยู่บ้านลังกาวนี่ก็มีอาชีพหลายอาชีพมันละที่ว่าเห็ดเบียกยะ ในกลุ่มติดเสือดังเก่าซึ่งอาจจะไปสถานทีเห็ดเวียหรือว่าคงแกวของงานต่างๆทีทีผูกเกีียวเห็ดเวียอยู่ฮัทเนาะขนาดจริงไฮพูทีพวมเวียหรือไปสถานทีดังเก่าขังเทิื่องนั่นหีพ้อนไปกวดตัวอย่างตามชุดบริการอ่ามอซอล่าเวียดเวลาเกาห้าสิบสองโมงงถูกถุมือเนาะสถานทีที่ขัาพระเจ้าลรมาหันแมนมิ่ทั้งว่าผู้ติดเสือเดินทางไปเนาะระมีทั้งผู้ติดเสือที เฮนเวียกีสถานที่ดังกล่าเนาะสนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่จะแร่ไปหา,าพื้นทวมง,งานและกับผู้ที่ไปในสถานที่ดังกล่าฮะเนาะสนั้นมาเบิ่งแล้วในหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเห็นวา่าผู้ติดเสื่อส่วนรายแมนบอสาม,มารถระบุแรงติดเสื่อแต่ยังชัดเจนและมีมีอัตราเพิ่มขึ้น,น,นเนาะเอาเส็นว่าซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการแร่เสื่อลงซุม้นซึ่งบ่มซ่อนและบ่สาม,มารถค้นหาได้ทุกคนสนั้นขับประแจขคอแยกห้องให้บรรดาทาน จงเอาใจใส่ปฏิบัติมาตรการหักษาร,ระยะห้างล่างมือใส่ผ้าปิดปากปิดดังและมาตรการออื่นที่ทงางคณะส,สภกาาิจว่างออกหันและบทจําเป็นกับบทอย่างหาบรรดาทานาเดินทางออกจากเฮื่อนไปสั่งสันหรือไปเหตุกิจกรรมอื่นเนาะอีกอย่างหนึ่งสังเกตเห็นว่าการติดเสือ้อจะมีอาการเซนไข่ไอเป็นวัดและมีอาการ บได้ครับมากินเนาะลีนบโบได้ครับสรสชอัิอันนี้เป็นอาการที่ที่มันแสดงออกส่วนใหญ่แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยมันยังไปสือ,อยากินเองเนาะ,ะยังไปคลินิกหรือไปสอกหาแรงต่างๆโดยโบมากวดวิเคราะห์หาเสือโควิดฉะนั้นแล้วโตมาแล้วผ,ผูกแก้วดังกา่าเรือบุคคนดังกา่าหันจึงมากวดมาทีหลังจะหูวา่าผลตนเองติดเสือฉะนั้นจงงึงห้องหายยังห้องห้บรรดาท่านที่มีอาการ ขางเครื่อง,งนั้นจงได้ทีบพอ่อนมาก,กวดาหาเสื้อโควิดตามสถานทีที่เขา,าแจงไว้เด้ว่ากำหนดไว้ในขังเครื่องนัน้นาะนอกจากนั้นยังพบว่าผู้ติดเสือ้อส่วนหนึ่งแมนบูฮูวตนเองติดเสือ้อและได้ไปเฮ็ุเวียกตามสถานทีหรือของการต่างๆภายหลังจึงกวดพบว่าโตติดเสืออ้อโควิดเนาะสัานจริงเหตุของแห่งบรรดาของการสถานทีบนเฮตุเวียกจงปฏิบัติมาตรการ ที่ทางคณะสภกิจวางออกยางเขมงวดและอีกดางนึง,นงเพื่อหลีกเลี่ยง่อไห่ผู้ติดเสือ้อไปแพร่เสืออยู่ในบริษัทหรือว่าห้องงานที่มีคนแออารนั้นขอให้บรรดาทานเจ้าของห้องงานหรือว่าบรรดาทานที่เป็นเจ้าของบริษัทจงแนะนำให้พนักงานที่ หรือว่าพนักง,งานที่สัมบัสไกศีกับผู้ที่เสื้อจงจํากัดบริเวณบริเวณตัวเองอยู่เพื่อนจนครบ14วันเนาะอันนี้เมืนเฮียคองให้ทุกคนมีส่วนห่วมเนาะแทนทีว่าจะให้พนักง,งานหรือว่าผู้ที่เฮดเวียกที่มีประวัติสัมผัสไขศิกษะผู้ที่เสื้อสืบต่อไปเฮดเวียกขอให้อนุญาตให้ผูเกี่็นจํากัดบริเวณตัวเองจนครบ14วันเพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่เสื่อไปในห้องแก้วห้องงานหรือว่าสถานที่ซุมซนใหญ่ๆ จึงอาจสีเห,หาไห้มีการระบาดไปไว้ในวงกวง้างฮะเนาะขอเขอ้าใจ